มะละกอส้มโอแตงโมสามลูกร้อย มาอีกแล้ว ไม่กดอัด ไม่มาจริงๆ กดอัดปุ๊บมาตลอดเลย ไม่เข้าใจ โอ้โยบัสลาฮาลาบาซิกาฮาบาซิกาสวัสดีค่ะทุกคนกับหน้าตาเกมที่คุ้นเคยแป๊บนึงขอหยุดเวลาไว้ก่อน หลังจากที่ยี่ลงคลิปที่แล้วไป ใช่ไหมแล้วยี่ก็จะกลับมาอัดคลิปอีกนะคะ แล้วปรากฏว่า <laughs> save หาย save หายค่ะทุกคน save มันหายไป ยี่ก็เลย มาพร้อมสมาชิกใหม่นะที่มีชื่อว่าโอเลี้ยงนะ ชาเย็นแล้วก็ชาดำนะสามหนุ่มสามมุมวาไรตี้บอกเลย นะขอยินดีต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่ Eneryi Land นะ พร้อมกับอาณาจักรใหม่ และสมาชิกใหม่นะคะพร้อมอาหารที่เหลือ ยี่สิบ กิโลกรัม ตอนนี้พร้อมน้ำอีกสองแอ่งที่อยู่ข้างล่างนี้นะอัครเดชและสมศรีได้หายไปแล้ว ตอนนี้เรามีเพียงโอเลี้ยงชาดำกับโอ้โหชื่อซ้อนกันอ่านไม่ออกเลยชาเยงนะชาเยงไม่เป็นไร ตอนนี้ยี่กำลังมีความคิดว่ายี่จะสร้างอาณาจักรใหม่แบบมีแบบแผน ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ใต้ดินอะมันคือการสร้างบ้านเว้ยโอ้เหรอเลยดังนั้นบ้านที่เราเลือกที่จะอยู่เนี่ยมันต้องเป็นบ้านที่ อบอุ่น และพร้อมอยู่มากที่สุดถูกต้องไหม เออก่อนอื่นบ้านที่อบอุ่นและพร้อมอยู่ต้องมีห้องน้ำก่อนนะเราห้องน้ำที่ไม่มีส้วมหลุมมันอยู่ไม่ได้เปรียบเหมือนบ้านเราแบบว่าใช้ชีวิตแบบ new normal ไงเออใช้ชีวิตย้ายไปอยู่ณใต้ดินบนพื้นโลก อะไรก็ไม่รู้นะมันจะต้องมีทุกอย่างครบครันน้องๆทุกคนโอเลี้ยงชาดำชาเย็นต้องมีความสุขที่สุด นะพร้อมต้อนรับสมาชิกใหม่ที่ ยังไม่เข้ามา ไง สร้างห้องน้ำกันขมักเขม้น จะได้มีห้องส้วมกันใช้นะจ๊ะ หนูๆมันจะมีการแบ่งสัดส่วนที่ชัดเจนค่ะทุกคนข้างบนจะเป็นห้องนอนเรียงยาวไปเลยตรงนี้เป็นห้องส้วมไปก่อนแต่ตรงนี้เป็นห้องกินข้าวแล้วกันห้องกินข้าวนี่ตรงนี้จะเป็นห้องพักผ่อนห้องกินข้าวที่เป็นแบบว่า เป็นแลนด์มาร์กอะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวจะให้เป็นแบบที่พื้นที่ที่เขาได้มา hang out กันตรงนี้ ส่วนตรงนี้ อาจจะกลายเป็นห้องน้ำหรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวขอคิดดูก่อน pattern การสร้างเริ่มเริ่มแบบว่าเป็นรูปเป็นร่างมากกว่ารอบที่แล้วไหมคะ ทำไมโอเลี้ยงยืนนิ่งวะ นี่ไง ห้องน้ำห้องน้ำอยู่สักประมาณแถวๆนี้ดีไหมดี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  มีทรัพยากรกรรมศาสตร์ มีทรัพยากรกรรมศาสตร์ใครรับใครอู้งานชาเย็นอู้งานอ๋อไม่เป็นไรชาเย็นเขาเป็นคนแบบว่าเป็นโรคหลับไม่รู้ตัวนะคะโอ้โห มาน้ำลายยืดน้ำลายหกกันเข้าห้องส้วมกันนะคะ มีทิชงทิชชู่ทุกอย่างค่อนข้างที่จะ happy กินข้าวกันทุกคนนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาสร้างอันนี้นะจ๊ะ อ้าว อ๋อ ยังสร้างไม่เสร็จ โอ้ย แล้วแสงก็แยงตา แสงก็แย่งตาโน่นู่ ไม่ได้นอน นั่นไง เห็นไหม อีหิ่งห้อยนี่มัน รู้จังหวะเวลา ในการเข้ามารบกวน สมาชิกของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องทำการ แล้วก็เป็นประตูมุ้งลวด กันสัตว์ เข้ามาทำให้เราไม่มีที่นอนนะ โอเค เช้าแล้ว เช้าแล้วก็ฉีดพ่นฆ่าเชื้อโควิดนะทุกคน ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ เดี๋ยว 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 ถ้ายังไม่ออกไปจากห้องนี้นะ โดนแน่นอน เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ทำเป็นไอ้นี่ดีกว่า ทำเป็นประตูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ ไง จะได้เป็นห้องนอนที่แบบว่าดูเป็นห้องนอน เข้าใจไหม แล้วก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็นแบบว่าบันไดเชื่อมลงมา ถูกต้องไหม บันไดเชื่อมลงมา เพื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าสร้างไปก่อน ไม่รู้ ปุ๊บ มันจะได้เป็นขั้นตรงกลางระหว่างพวกนี้พอดี ดูดีเลยแหละ แล้วก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็นห้อง ห้องนอนอีกยาวไปเลย วางแผนไปเลยว่าอนาคตจะมีสมาชิกมาประมาณ แปดร้อย คน ตรงนี้จะเป็น ห้องน้ำ เนี่ย ทุกทางเข้าออกมีประตูรูหูทุกอย่างเลยครับผม เอ๊ะ แต่ก่อนที่จะสร้างอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น เราควรมีห้องวิจัยก่อนไหม วิจัยสักอยู่สักตรงนี้ดีไหม สถานีวิจัย ตรงนี้แล้วกัน ต้องใช้ไฟด้วย ห้องไฟอยู่ฟากนี้แล้วกันนะ อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เพิ่งเห็น ปล่องไอน้ำอุ่น แล้วก็ มีเรื่องของการ ใช้ไฟ ปึ๊ก แบตเตอรี่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อันไปเลย เยอะจัง สายไฟ ปึ๊บ ชั่วคราว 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 ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค โอเค โดยรวมถือว่า ดูดีมากๆเลยเนี่ย นะ ยกเว้นอีตัวหิ่งห้อยที่มัน มารบกวนเราอยู่ตอนนี้ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยให้เขามาทำ ตรงนี้ให้เสร็จ ตรงนี้ให้เสร็จ ก็เป็นอันจบภารกิจของวันนี้แล้วพอ เราก็จะมีห้องวิจัย สามหนุ่มสามมุมวาไรตี้ กับวันที่สองของเขา มีคนหลับอีกแล้ว ชายเย็นชอบอู้งานจริงๆเลย เราทำไงให้เขาไม่หลับได้ไหมคะ เฮ้ยทำไมเขาทำ เดินแปลกๆวะ ดูดิดูดิดูดิ เฮ้ยเดินอย่างนั้นน่ะวิญญาณมะเนี่ยโหล เป็นไรอะ นอนไม่พอนะ อ๋อ ก็เลยเป็นอย่างนี้ โอ้โห ส่วนเรื่องของการวิจัยนั้น ให้เราจะวิจัยเรื่องของสุขภาพชีวิต ก่อนเลยนะคะ ก็คือวิจัยเรื่องของการกินข้าว แล้วอนาคตก็จะเป็นในเรื่องของการห้องน้ำนะคะ หรือว่าเอาน้ำก่อนเดี๋ยวน้ำก่อนเดี๋ยวน้ำก่อนเอาน้ำก่อน ลังเลลังเลลังเล ข้าวน่าจะอยู่ได้อีกสักแป๊บนึงอะ ลำบากไหมเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย เอาออกก็ไม่ได้ด้วยนะ มันให้ผลิตออกซิเจน โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจ ไอ้ตัวนี้ สั่งโจมตี ใคร ใครจะมา เออเรียบร้อย อย่าได้คิดเข้ามาเชียว นี่มันห้องนอน โอ้ยทำไมมันเดินอย่างเงี้ย ไหวไหมเนี่ย โอเค พักผ่อนตามอัธยาศัย